กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ ขอบคุณจาก ใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะ แนวทางรัฐบาลหวยลาวพัฒนานะคะ เรามาสรุปของวันจันทร์กันก่อนนะคะ พี่น้องสรุปของวันที่ห้าก่อนนะคะ แล้วค่อยมาพบของวันที่แปดนะคะ แอดมินก็ให้ เด่นสามเด่นเก้านะคะ แต่ว่าเสียดายนะคะ พี่น้องสาม สามบนก็ เจาะ ดูสิเอาสาม สี่แล้วก็สาม หนึ่งเสียดายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเขาเข้ามาเก้า สามนะคะ เก้า สามล่างนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ไม่หลุดนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้ากระดาษยังมีไหมเนาะพี่น้อง โอ้ยังมีอยู่แผ่นสุดท้ายเอา หลุดซะงั้นพี่น้องจ๋าชีวิต ล็อกดาวน์ หาซื้อกระดาษก็ไม่ได้เด้อพี่น้อง วันที่ แปดนะคะ วันที่แปด เดือนเจ็ดปีหกสิบสี่นะคะ แนวทางเดี๋ยวแอดมิน เอาแนวทางมาสั่นสิเขียนหาหน่อยพี่น้องกราบขอโทษขออภัยเด้อ แนวทาง รัฐบาลนะคะ รัฐบาล ลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวแอดมินเขียนเสร็จแล้วก็จะซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะ ขอเขียนก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ใจเย็นๆนะคะพี่น้องจ๋า แอดมินก็ให้เด่นไปที่ สามนะคะ แล้วก็ หก แล้วก็สี่นะคะ เรามาเจาะสามกันนะคะ ก็จะมีสาม แปด สาม ห้า สามหนึ่ง สามศูนย์นะคะ ส่วนเด่นหกนะคะก็จะมี หกหนึ่ง หกสาม หกสี่หกแปดนะคะ ส่วนเด่นสี่นะคะก็จะมีสี่เก้า สี่แปด สี่ห้า สี่เจ็ดนะคะ แล้วก็สี่ศูนย์นะคะ เด่นสี่นะคะ ชุดกันนะคะเรามาดูชุดกันหรือชุดรองนะคะ ก็จะมี เจ็ดเก้า แปดสี่ อ๋อแปดสี่สี่แปดมีแล้วพี่น้องไม่เอานะคะกราบขอโทษขออภัยนะคะ เจ็ดแปด แล้วก็ หกเก้า หกเจ็ด สองสี่ สามสี่ ชุดกันนะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี สามแปด หกสี่ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะ สองสี่นะคะตัวตัวรองก็สองสี่นะคะตัวที่ชอบ แล้วก็สอง เอา ตัวที่ชอบนะคะมีแค่นี้นะคะพี่น้องจ๋าก็จะมี สี่แปด สี่แปด สี่เก้า สามแปด หกสี่ สี่เจ็ด สองสี่นะคะตัวที่ชอบนะคะ อยากให้ดูใกล้ๆนะคะอ่า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า